เอ้า
เอ้าไม่กดอ่ะจบแล้ว
ไปแล้ว
เอ้า มึงมันจะรออีกรอบนึงก่อน
เฮ้ย แค่กูเนี่ย
เต้า
เฮ้ยมาหนึ่ง
เฮ้ย
งอยเต้า
มาหนึ่ง
เฮ้ย
มาหนึ่งไปก่อนอันนี้กากไปก่อนกากไปก่อน
เฮ้ยเพิ่มรอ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 ท่อนสองมาดิ รอครั้งที่สองมาดิ
เออแล้วเราเราอันทองเราขั้นสอง เราจะ
เค็มๆไหมครับ
อ่ะ
เอาละเราเต่างอยรอบสุดท้ายครับ
อืม ไปแล้ว
โอ้ ได้มือเป็น
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้ไม่ได้ปืน
ไอ้สัสไอ้เหี้ยโคตรเกลือ
โอ้โห
เออ
ขวาเลย
เฮ้ย
สีเงินวะ
โอ้
โอ้โหสกิลที่นี่มายังไว
โอ้ โอ้
ไอ้เหี้ยเกลือจริงไอ้สัส พันหนึ่งได้เหี้ยอะไรเนี่ย
มึงได้อันลองอันลองมาจากอันดีที่สุดอะ
กูได้แค่สองอันนี้ ที่เหลือ
พันหนึ่งได้เหี้ยอะไรบ้างเนี่ย
กูได้แค่นี้ แล้วก็ที่นี่เพื่อ
ไม่ทันแล้ว
เฮ้ยมาแล้วว่ะ
กองมา โอ้โห
โอ้
เกิดเดือดโอ้ปืนพกเล่น
เฮ้ยได้สกาได้สกาให้ได้อยู่
เฮ้ย
พกเล่น
ได้สกา
พอพอแยกย้ายเลิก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 จริง เลิกจริง ปากกามีสองบอกแล้วไอ้เหี้ยเอาไปขายได้เป็นสกาเนี่ย
โอ้ย เออโคตรสวยสกาอะไรเนี่ยคุยอยากได้มาก
กูมีสองบอกแล้วเนี่ย
เอาให้การไปกระบอกหนึ่ง
ไม่ได้ไม่ได้มันโอนไม่ได้
ไอเวนเกลือจังวะ